โอ้โห
โอ้โหกองไม้ขีดเนี่ยเขาเรียก
สมัยก่อนนี่ใครมีโคตรจะเท่
เอออันนี้เขาเรียกอะไร กล่องไม้ขีดใช่ไหม เบอร์ เบอร์ห้าจะรัดหรือเปล่า
ใช่ใช่อันนี้เนี่ยเบอร์หกหกเนี่ยน่าจะเป็นชัยพลใช่ไหมครับเมื่อกี้
หกหกยู
โอ้ช่างผักนายอาร์มไม่ใช่
ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่อันนี้
อ่าแล้วอันนี้เทอร์โบไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละขับหลัง
อันนี้มันเทอร์โบเนี่ยคันเนี้ย
เออบวกกันไปเลยครับเทอร์โบกับธรรมดาเพราะว่าไม่ไม่มีรถนะ
อ่า
qualify สี่คันเลยครับผม
ครับรวมเลยครับรวมเลยเดี๋ยวมาแยกเอา
เออ qualify ไปก่อน
อันนี้เบอร์เป็นเบอร์ห้าเป็นฟิล์มครับ
อ่าน้องพีมจรัตน์
จรัญรัตน์ครับ
ขับหลังเทอร์โบเบอร์ห้า ศูนย์จุดสี่เก้าเก้าหนึ่งครับ เราต้องเร่งรถนะครับรถที่มาสมัครแล้ว ยังไม่ได้ qualify นะครับเอารถมา qualify เลยนะครับเข้ามาแจ้งครับ เดี๋ยวมันจะเหลือไม่กี่รุ่นแล้วครับเดี๋ยวให้
ใช่
มอเตอร์ไซค์ได้ซ้อมมอเตอร์ไซค์มาแล้วเตรียมรถนะครับ น้องฟิล์มจรานะครับมารอบที่สองครับรอบที่สอง อ่า
อ่านี่เป็น
ไอ้แยกไปแยกไปเดี๋ยวเราแยกตามรุ่นทีหลังแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแยกเวลาให้ครับ
เทอร์โบกับไม่เทอร์โบเดี๋ยวมาตกลงกันทีหลังครับแต่มันต้อง qualify ไปก่อน
ใช่
น้องพิมพ์เจริญนะครับรอบสองขอเวลาครับ